ลูกผู้ชายหัวเข่ามีค่าดั่งทองคำ แม้ตายต้องตายอย่างมีศักดิ์ศรี เรื่องย่อละครเลือดมังกร ตอนสิงห์ ทรงกลดลูกชายคนเดียวของเจ้าสัวตง มหาเศรษฐีเจ้าของเซียงกงย่านเยาวราช ผู้มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาขาดไปคือความรักและความอบอุ่นทางใจ ทรงกลดไล่เขากับวรดีผู้เป็นแม่ไปจากชีวิต ทรงกลดจึงไม่ลงรอยกับพ่อเท่าไหร่นัก เจ้าสัวตงแต่งงานอีกครั้งกับเหมยลี่ หญิงสาวคราวลูก ยิ่งทำให้เขากลายเป็นส่วนเกินของครอบครัว แต่แล้วหัวใจที่หยาบกระด้างของเขาก็กลับอ่อนละมุนลง เมื่อได้พบกับอาจู สาวน้อยที่ก้าวเข้ามาสมัครงานในตำแหน่งเลขานุการส่วนตัว ที่ช่วยเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายมาทั้งชีวิต ในเทศกาลสารทจีน ทรงกลดถูกลอบปองร้ายจากใครบางคน จนแทบเอาชีวิตไม่รอดที่โรงงิ้ว ทำให้อาจูต้องพลอยรับชะตากรรมไปด้วย ถึงแม้ภายนอกของอาจูจะดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อย แต่กลับฉลาดทันเกมเขาไปเสียทุกเรื่อง ทำให้ทรงกลดอดเอ็นดูเลขาสาวไม่ได้ ทรงกลดมืดแปดด้าน ไม่รู้ว่าใครที่เป็นหมาลอบกัด กล้าปองร้ายสิงห์หนุ่มอย่างเขาในช่วงที่เกิดเหตุชุลมุน อาอันมือขวาของทรงกลดสืบข่าวจนรู้เบาะแสบางอย่างจากหยกมณี คนรักที่เป็นนักร้องในภัตตาคารฉัวเทียนเหลา ว่าคนที่ลอบทำร้ายทรงกลดอาจจะเป็นคนของแก๊งเต่ามังกรของเสี่ยเคียงก็เป็นได้ ทรงกลดปักใจเชื่อ เนื่องจากแก๊งเต่ามังกรคือแก๊งอันธพาลที่เก็บค่าคุ้มครองในย่านเยาวราช จนกระทั่งลุกล้ำเข้ามาในเขตของแก๊งเขี้ยวสิงห์ที่อยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าสัวตงอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความมุทะลุของสิงห์จึงพาอาอันกับสมุนบุกไปถึงถิ่นแก๊งเต่ามังกรอย่างไม่กลัวตายทันที ทรงกลดบุกเข้าไปเผชิญหน้ากับเสี่ยเคียง หัวหน้าแก๊งเต่ามังกรทันที ทรงกลดหาว่าเต่ามังกรเล่นไม่ซื่อ ส่งให้อาอีกสมุนมือขวาวางแผนสกปรกลอบกัดทีเผลอ แต่เสี่ยเคียงกลับยืนกรานปฏิเสธ ทรงกลดไม่ไว้ใจเสี่ยเคียงตลอดมา ทรงกลดกับอาจูใกล้ชิดสนิทสนมในเวลาอันรวดเร็ว เขาอยากรู้จักอาจูจึงสะกดรอยไป จึงสะกดรอยตามไปที่บ้านของเธอ จนพบว่าอาจูอาศัยอยู่ห้องแถวไม้ซอมซ่อกับเง็กผู้เป็นแม่ ย่าซิ่วเอง และอาเว่ยน้องชาย โดยทำขนมถ้วยจีนขายที่หน้าศาลเจ้า ส่วนพ่อตายตั้งแต่อาจูยังจำความไม่ได้ ทรงกลดรู้สึกเห็นใจและสงสารในชีวิตความเป็นอยู่ของอาจู ที่ต้องทำงานหาเลี้ยงแม่และย่า และต้องส่งเสียน้องชายให้เรียนมหาวิทยาลัย อาจูแนะนำทรงกลดให้แม่และย่ารู้จัก แต่แล้วเง็กก็ถึงกับหน้าถอดสี เมื่อรู้ว่าทรงกลดเป็นลูกชายของเจ้าสัวตง หัวหน้าแก๊งเขี้ยวสิง ในขณะที่ซิ่วเองตาวาวโรจน์ด้วยความยินดี ที่การรอคอยเพื่อแก้แค้นให้อาเหลียง ลูกชายของนาง เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาถึงแล้ว เง็กสั่งห้ามอาจูไม่ให้คบหากับทรงกลดเด็ดขาด จนถึงขั้นสั่งให้อาจูลาออกจากการเป็นเลขาส่วนตัวของทรงกลด เง็กยอมเล่าความจริงให้ฟังว่าไม่อยากให้อาจูคบหากับทรงกลด เพราะไม่ไว้ใจพวกนักเลง กลัวว่าทรงกลดจะพลอยทำให้อาจูเดือดร้อนไปด้วย อีกอย่างเจ้าสัวตงมีส่วนทำให้อาเหลียง ลูกชายของซิ่วเองต้องผูกคอตาย ทรงกลดไปมาหาสู่อาจูเสมอ เขารักอาจูอย่างจริงใจ เพราะถึงแม้อาจูจะเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่เธอก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายร่วมกับทรงกลดมาหลายครั้ง ซิ่วเองหาหนทางเข้าถึงตัวตงได้ในที่สุด เพราะซิ่วเองเข้าใจว่าตงพ่อของทรงกลดเป็นคนฆ่าเหลียง ลูกชายคนเดียวของซิ่วเอง พ่อของเว่ยซิ่วเองวางยาในน้ำชาให้ทรงกลดและอาจูดื่ม วันที่ทรงกลดมาหาอาจูที่บ้าน แล้วจับคนทั้งคู่ขึ้นไปนอนอยู่เตียงเดียวกัน เมื่อเง็กกลับมาที่บ้าน เห็นสภาพของทรงกลดและอาจูก็โกรธจัด เฆี่ยนตีอาจูไม่ยั้ง ซิ่วเองไปพบตงที่บ้าน บอกให้ตงรับผิดชอบ โดยการให้ทรงกลดแต่งงานกับอาจู อันเริ่มสงสัยว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง ทำให้ทรงกลดพลอยคิดมากไปด้วย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแผนของใคร อาจูจับได้ว่าซิ่วเองเป็นคนวางแผน วางยา ซิ่วเองบังคับให้อาจูเข้าไปอยู่ที่บ้านของทรงกลด ไม่เช่นนั้น เง็กกับเว่ยจะเป็นอันตราย อาจูจึงจำใจยอมรับสภาพในที่สุด ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง งานแต่งของทรงกลดกับอาจูถูกจัดขึ้นอย่างเงียบๆ ทรงกลดอันมารับตัวอาจูที่บ้าน โดยมีเว่ยตามไปส่งอาจูด้วย ระหว่างทางอีกลูกน้องของเคียงมาจับตัวอาจูไป แล้วให้ทรงกลดไปรับตัวอาจูที่แก๊งเต่ามังกรของเคียง เพราะเคียงแค้นใจที่ทรงกลดส่งคนไปบุกที่บ่อนและโรงฝิ่น ซึ่งทรงกลดเองไม่รู้เรื่องเลยว่าคนที่ให้ร้ายทรงกลดคือหมงและอีก ที่ร่วมมือกันโดยมีเล้งบงการอยู่เบื้องหลัง เคียงจึงเข้าใจทรงกลดผิดไป ทรงกลดยอมคุกเข่าขอขมาเคียงด้วยความแค้นใจ แต่ด้วยเพราะอยากช่วยอาจู แล้วทรงกลดก็พาอาจูกลับบ้านไป เมื่อเง็กรู้ว่าเคียงจับตัวอาจูไปก็แค้นใจจัด ตรงไปที่บ้านของเคียง ตบตีด่าว่าเคียงสารพัด จนแทบไม่เหลือมาด เง็กเปิดเผยว่าอาจูคือลูกคือลูกของเคียงกับเง็ก ที่เง็กตั้งท้องตั้งแต่ยังสาว ตอนที่อยู่กับเคียง แล้วเง็กก็เลิกราไป เพราะรับสภาพของเคียงไม่ได้ ที่ชอบเลือกเดินทางแบบนักเลง เคียงทั้งดีใจทั้งตกใจและเสียใจ ที่เป็นคนทำร้ายลูกสาวของตนกับมือ ที่สำคัญเคียงกลายเป็นพ่อตาของทรงกลดไปเสียแล้ว ตงทำพิธีต้อนรับอาจูที่บ้าน เคียงระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่ จึงไปที่บ้านของตงพร้อมเง็ก และเปิดเผยต่อหน้าตง ปอ อัน ทรงกลด เหมยลี่ หมง ว่าอาจูเป็นลูกสาวของตน ทุกคนช็อกไปตามๆกัน อาจูรับไม่ได้ว่าเคียงเป็นพ่อที่สร้างความร้ายกาจให้กับทรงกลดมากมาย ทรงกลดเองก็รับไม่ได้ที่อาจูกลายเป็นลูกของเคียง คืนนั้นอาจูต้องนอนอยู่ในห้องหอเพียงลำพัง เพราะทรงกลดทำใจยอมรับไม่ได้ รุ่งเช้าเธอจึงเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านตงทันที ทรงกลดทำอะไรไม่ถูก มีเพียงอันที่คอยเตือนสติให้ทรงกลดรีบคิดรีบแก้ไขเหตุการณ์ ก่อนที่จะไม่ได้เห็นหน้าอาจูอีก ทรงกลดไปถึงบ้านอาจู ก่อนที่อาจูจะกลับมาพบเง็ก เขามานั่งรออาจู พร้อมทั้งขนข้าวของให้ซิ่วเอง เง็กและเว่ยย้ายไปอยู่ที่บ้านตงด้วยกัน แรกทีเดียวอาจูไม่ยอม แต่สุดท้ายทั้งซิ่วเองและเง็กก็เกลี้ยกล่อมให้อาจูทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุด อาจูเลยต้องจำยอม ตงเห็นความตั้งใจของทรงกลดเรื่องการนำเข้ารถยนต์ จึงอนุมัติให้ทรงกลดได้ทำงานในโครงการนี้ ซ้ำยังช่วยให้พูดให้อาจูยอมเข้าหอกับตงในที่สุด ซิ่วเอง เง็กเว่ยเข้าไปช่วยงานในครัวตามที่เหมยลี่สั่ง ถึงแม้ตงจะไม่พอใจ เพราะครอบครัวของอาจูไม่ได้อยู่ในฐานะคนอาศัย แต่อยู่ในฐานะครอบครัวของสะใภ้แก๊งเขี้ยวสิง แต่ซิ่วเองกลับต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะตั้งใจจะต้มสมุนไพรใส่ยาพิษให้ตงกิน เง็กเองก็ไม่กล้ามองหน้าตงเท่าไรนัก เพราะในอดีตพ่อของเว่ยเคยทำงานกับตง แต่ตงจำเง็กไม่ได้ ทรงกลดกับอันจับได้ว่าหมงกับเหมยลี่มีความสัมพันธ์กัน ทรงกลดตัดสินใจบอกความจริงกับตง แต่ตงไม่เชื่อ ทำให้ทรงกลดเสียใจมาก เหมยลี่เบื่อที่จะต้องเป็นเมียเก็บของหมง จึงยุให้หมงฆ่าตง หมง หมงจะได้ขึ้นตำแหน่งหัวหน้าแก๊งแทน เพราะหมงเองก็รู้ดีว่าการที่ตงจะมอบตำแหน่งหัวหน้าแก๊งให้ตนเอง เพียงเพราะต้องการให้หมงเป็นเกราะกันกระสุนให้กับทรงกลด ตงไม่ต้องการให้ทรงกลดมีอันตรายจากศัตรูรอบด้านนั่นเอง เคียงพยายามงอนง้อเง็กทุกวิถีทาง แต่เง็กไม่มีทีท่าว่าจะใจอ่อน เว่ยกับทรงกลดเลยวางแผนลองใจเคียง โดยให้เคียงไปช่วยเง็กหาบขนมขาย เคียงก็ยอมทำทุกอย่าง กลายเป็นว่าเคียงกับทรงกลดญาติดีกันโดยปริยาย แต่เง็กก็ยังยื่นคำขาดอีกว่า หากเคียงยังไม่เลิกเปิดบ่อนและโรงฝิ่น เง็กก็จะไม่ยอมฝากชีวิตไว้กับเคียงอีกต่อไป ทำให้เคียงต้องคิดหนัก อีกเห็นภาพที่เคียงกลายเป็นพ่อค้าขายขนมแล้วทำใจไม่ได้ ตัดสินใจขอไปอยู่กับเล้ง เล้งเลยสั่งให้อีกฆ่าเคียง และยังบอกให้หมงฆ่าตงและทรงกลดอีกด้วย เมื่อหมงและอีกได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊ง เล้งจะได้มีคะแนนเสียงเพิ่มอีกสองคะแนนในการสนับสนุน ให้เล้งเป็นหัวหน้าแก๊งทั้งหลายอีกที อีกไปเที่ยวที่ฉัวเทียนเหลา แถมยังตามไปส่งหยกมณีถึงที่บ้าน อันหึงหยกมณีจนเห็นได้ชัด หยกมณีบอกว่าตนเองจะไปร้องเพลงที่ฮ่องกง อันไม่คัดค้าน เพราะเห็นว่าเป็นอนาคตของหยกมณี ยิ่งทำให้หยกมณีเสียใจที่อันไม่รั้งตนเองไว้ แต่สุดท้ายทรงกลดก็พูดเตือนสติให้อันเห็นแก่ความรักที่หยกมณีมีต่ออัน จนสุดท้ายอันก็ตามมาง้อขอคืนดีกับหยกมณีได้ในที่สุด ทรงกลดพาตงไปหาหมอ จึงรู้ว่าตงโดนยาพิษ มุ้ยบอกว่าเห็นเหมยลี่เอายาพิษใส่ไปในอาหารให้ตงกิน เหมยลี่ถูกอันและทรงกลดจับตัวไปขัง ซิ่วเองกับหมงกลัวเหมยลี่ซัดทอดมาถึงตน ซิ่วเองจึงเอายากล่อมประสาทให้เหมยลี่กิน และสั่งให้ฆ่าตัวตายในที่สุด ส่วนมุ้ยก็รู้ความจริงเรื่องที่หมงร่วมมือกับซิ่วเองจะฆ่าตง ซิ่วเองเลยฆ่ามุ้ยตายตามไปอีกคน ตงฟื้นขึ้นมาได้รับรู้ทุกสิ่ง เขาทำใจยอมรับเรื่องที่เหมยลี่เป็นชู้กับหมง หมงกลัวความผิดจึงขอให้ซิ่วเองรีบกำจัดตงตงอีกครั้ง ตงตั้งใจจะให้ทรงกลดเป็นหัวหน้าแก๊งเขี้ยวสิง จึงบอกกับปอ แต่ซิ่วเองวางยาตงจนตงกลายเป็นอัมพาตพูดไม่ได้ไปเสียก่อน เคียงยังคงแวะเวียนมาหาเง็กอยู่เสมอ เขาขอเวลาอีกนิดเพื่อที่จะเลิกทำธุรกิจผิดกฎหมาย แต่มากกว่านั้นเคียงต้องการให้อาจูเรียกว่าป๊า เขารู้สึกภูมิใจมากที่มีลูกสาวที่เพียบพร้อมอย่างอาจู แต่อาจูยังไม่มีท่าทีใจอ่อนลงเลย ทำให้เง็กเริ่มสงสารเห็นใจเคียงมากขึ้น หยกมณีมาบอกอันด้วยความดีใจว่าได้ฤกษ์แต่งงานแล้วอีกสามเดือนข้างหน้า อันบอกว่าเมื่อทรงกลดได้เป็นหัวหน้าแก๊งเขี้ยวสิงเมื่อไหร่ อันเองก็จะมีลูกน้องมาช่วยดูแลทรงกลด ทำให้มีโอกาสได้อยู่กับหยกมณีมากขึ้น หยกมณียิ้มปลื้มด้วยความดีใจ ที่บ้านทรงกลด ปอประกาศให้ทุกคนรู้ว่าทรงกลดจะเป็นหัวหน้าเขี้ยวสิง จนกว่าตงจะหายจากอาการป่วย หมงไม่ยอมแค้นใจจัด จึงจับอาจูเป็นตัวประกัน หมงจะฆ่าอาจู อาจูหนีทรงกลดยิงหมง แล้วหมงก็รีบหนีไปขออาศัยอยู่กับเล้งในที่สุด ทรงกลดรู้สึกผิดที่ทำให้อาจูเจ็บตัวอีกครั้ง ซิ่วเองไม่ได้ยินไม่ได้ยินดียินร้ายเลย เรื่องที่อาจูต้องเจ็บตัวเพราะหมง กลับขู่ตงว่าไม่มีวันกลับไปเป็นปกติเหมือนเดิมได้ ตงรู้แล้วว่าซิ่วเองเป็นคนร้าย แต่ไม่สามารถบอกใครได้ วันเลือกตั้งนายกสมาคมเลือดมังกรคนใหม่แทนสูงที่เสียชีวิตไป ทั้งพลก ไทม์ คณิน หง มาเป็นกำลังใจให้กับทรงกลดอย่างพร้อมหน้า ส่วนเล้งก็ขู่ให้เคียงเลือกตนเองเป็นหัวหน้า ดั่งคำที่เคียงเคยให้สัญญากับเล้งไว้ ไม่เช่นนั้นเคียงอาจจะเดือดร้อน การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสูสี เล้งเรียกคะแนนด้วยการยอมสละเสียงของตนหนึ่งเสียง ไม่ยอมลงคะแนน ซึ่งสุดท้ายเคียงจำใจต้องเลือกเล้งดังคำสัญญา เลยทำให้คะแนนของทรงกลดและเล้งเท่ากันอยู่ที่เก้าต่อเก้า ทรงกลดตัดสินใจลงคะแนนให้ตนเอง จนทำให้ทรงกลดได้เป็นหัวหน้าแก๊งเลือดมังกรในที่สุด เล้งจับมือแสดงความยินดีกับทรงกลดด้วยใจที่เจ็บแค้น ทรงกลดแถลงนโยบายจะทำถิ่นมังกรสีขาว เลิกโรงน้ำชาโรงฝิ่น ฝ่ายเล้งไม่เห็นด้วย เล้งจึงท้าทรงกลดว่า ถ้าหากหนึ่งเดือนนับจากนี้ ทรงกลดทำไม่สำเร็จ เล้งจะเป็นฝ่ายยึดตำแหน่งหัวหน้าแก๊งเลือดมังกรจากทรงกลดกับมือ ทรงกลดขอแรงสนับสนุนจากเคียง เพราะรู้ดีว่าหากเคียงเปลี่ยนใจมาอยู่ฝ่ายทรงกลด จะมีผู้นำพวกพ้องของเคียงอีกหลายคนที่เห็นด้วยกับทรงกลด เคียงยังไม่รับปากในทันที เขาบอกกับทรงกลดว่า หากทรงกลดทำให้อาจูเรียกเคียงว่าอาป๊าเมื่อไหร่จะยอมช่วยทรงกลด เล้งแค้นใจทรงกลดมาก สั่งให้อีกกับหมงฆ่าทรงกลด ไทม์ คณิน และหงให้ได้ อาจูและทรงกลดพบจดหมายของตงและวรดีแม่ของทรงกลด เขียนติดต่อกันทำให้ทรงกลดรู้ว่า สาเหตุที่ตงส่ง ทรงกลดกับแม่ไปอยู่ที่อเมริกาก็เพื่อความปลอดภัย ทรงกลดรู้สึกผิดต่อพ่อถึงขนาดไปคุกเข่าขอขมา อาจูดีใจที่พ่อลูกปรับความเข้าใจกันได้ ทรงกลดเริ่มรู้ตัวว่าโชคชะตาของตนเอง เริ่มเหมือนกับต่อที่ต้องเสียสละเพื่อคนรัก เพราะเขาเองเริ่มรู้แล้วว่าการต่อสู้กับเล้งกำลังจะเริ่มขึ้น และคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คืออาจู ทรงกลด ไทม์ คณิน หง นัดเจอกันที่ฉัวเทียนเหลาเพื่อหาทางพูดจาโน้มน้าวให้สมาชิกเลือดมังกรเห็นด้วยกับนโยบายของทรงกลด แต่เล้งสั่งให้อีกและหมงมากำจัดทรงกลด และไทม์ คณิน หง จึงเกิดการยิงปะทะกัน ทุกคนแยกย้ายกันไป ทรงกลดฝ่าดงกระสุนออกมาได้ อาจูตามมาด้วยความเป็นห่วง อันจึงยิงต่อสู้เพื่อปกป้องอาจู สุดท้ายทรงกลด วิ่งออกมาเจอกับอาจู อันตามไปยิงสกัดอีก จนอีกหนีรอดไปได้ มงจะยิงทรงกลด พอดีอาจูเห็นเข้าเสียก่อน อาจูจึงโชคร้ายถูกมงยิงบาดเจ็บ ทรงกลดแค้นมงมากจะตามมงไป แต่ก็เป็นห่วงอาจู เลยต้องพาอาจูไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อน ทั้งเง็กและเคียงต่างก็โกรธจัดที่ทรงกลดทำให้อาจูต้องเจ็บตัว ถึงแม้อาจูจะบอกว่าไม่ใช่ความผิดของทรงกลดก็ตาม ทรงกลดตัดสินใจในที่สุดเพื่อทำให้อาจูปลอดภัยจากคนร้าย เขาพาตัวอาจูเง็กให้ไปอยู่ที่บ้านของเคียง เง็กเข้าใจถึงเจตนาของทรงกลดเองว่าต้องการปกป้องอาจู แต่อาจูกลับเข้าใจผิดคิดว่าทรงกลดไม่รักตนแล้ว จึงทอดทิ้งตนและลูกในท้อง ทำให้ทรงกลดเองก็เสียใจมาก เพราะไม่รู้ด้วยว่าอาจูมีลูกติดท้องไปด้วย เว่ยต้องอยู่กับซิ่วเองที่บ้านของตงต่อไป เพราะซิ่วเองไม่ยอมไปไหนจนกว่าจะฆ่าตงได้ ยิ่งเมื่อรู้ว่าอาจูท้อง ตงมีผู้สืบสกุล ยิ่งทำให้ซิ่วเองแค้นใจหนัก ซิ่วเองสารภาพว่าเธอคือแม่ของเหลียง ถึงแม้ตงจะพยายามบอกว่าเขาไม่ได้โกงเหลียงดังที่เหลียงบอกแก่ซิ่วเองก่อนผูกคอตาย แต่ซิ่วเองตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่คลุ้มคลั่งจนน่ากลัวไปแล้ว ซิ่วเองพาเว่ยออกไปจากบ้านแล้วเขียนจดหมายถึงทรงกลด ทำทีว่าหมงจับตัวเว่ยกับตนเองไป ทำให้ทรงกลดร้อนใจจะออกตามหาเว่ย และไปเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เคียง เง็ก อาจูได้รับรู้ มงไปจับตัวตงถึงที่บ้าน ทรงกลดบุกไปช่วยซิ่วเองและเว่ยที่โกดังร้าง เขาโดนอีกกับหมงเล่นงานจนแทบสู้ไม่ได้ พอดีอันมาช่วยเลยทำให้ทรงกลดรอดมาได้อย่างหวุดหวิด แต่เขาแทบช็อก เมื่อเห็นซิ่วเองกำลังจะฆ่าตงผู้เป็นพ่อ ทำให้ทรงกลดรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วซิ่วเองกับหมงร่วมมือกันจะฆ่าคนในครอบครัวของเขานั่นเอง อาจูเองก็ตามมาด้วย เพราะสงสัยว่าซิ่วเองจะรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นดังคาด ซิ่วเองกำลังจะฆ่าทรงกลด เคียงก็ปรากฏตัวขึ้น บอกกับซิ่วเองว่าเลี้ยงติดการพนันจนหมดตัว เลยเอาร้านมาขายให้ตง แล้วเอาเงินตงไป โดยเคียงเป็นพยานให้ ซิ่วเองรู้ความจริงเริ่มคลุ้มคลุ้มคลั่ง มงจะยิงทรงกลด อาจูยิงไว้ได้ก่อน แล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น มงจะยิงทรงกลด อันเห็นก่อนเอาตัวเข้าขวาง ทรงกลดแค้นยิงหมงตาย แต่อันก็ถูกหมงยิงเช่นกัน อันฝากให้ทรงกลดเอาสร้อยคอแกงเขี้ยวสิงไปให้หยก ทรงกลดรับฝากทั้งน้ำตา อันบอกว่าเขาได้ทำหน้าที่ปกป้องทรงกลดอย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วอันก็หมดลมหายใจในอ้อมกอดทรงกลด ทั้งเคียง เง็ก อาจู ปอ ต่างเศร้าไปตามๆกัน อาจูสงสารทรงกลดอย่างจับหัวใจ ซิ่วเองทำใจไม่ได้ที่เป็นต้นเหตุอยากร่ำรวย จนทำให้อาเหลียงต้องหาเงินแบบผิดๆ จนสุดท้ายต้องฆ่าตัวตาย ซิ่วเองเลยตัดสินใจฆ่าตัวตายในที่สุด ทั้งเง็ก อาจู เว่ย เวทนาซิ่วเองเป็นอย่างมาก หยกมณีเสียใจที่สุดที่อันจากไป ทรงกลดเองก็รู้สึกผิดที่ไม่อาจทำให้อันได้แต่งงานกับหยกมณี แต่ถึงแม้หยกมณีจะเสียใจที่ไม่อาจได้ร่วมชีวิตกับอัน แต่เธอก็ยืนหยัดใช้ชีวิตเพียงลำพัง โดยมีอันอยู่ในใจเสมอ ตงเริ่มมีอาการดีขึ้นจนสามารถเดินได้ดังเดิม ตงบอกให้ทรงกลดไปพาอาจูกลับมาเป็นนายหญิงแห่งแก๊งเขี้ยวเขี้ยวสิงให้ได้ อาจูยอมเรียกเคียงว่าป๊าในที่สุด ทำให้เคียงดีใจมาก ส่วนทรงกลดเองก็ไปง้ออาจู จนอาจูใจอ่อนยอมกลับมาอยู่ที่บ้านทรงกลด ทั้งเคียง เง็ก เว่ย ตง ปอ ต่างดีใจที่อาจูกำลังตั้งท้อง โดยเฉพาะทรงกลด เขาให้คำมั่นจะดูแลปกป้องอาจู และทุกคนในครอบครัวให้มีความสุขตลอดไป ติดตามละครเลือดมังกรตอนสิงห์ ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่อง สาม และช่อง สาม เอช ดี เริ่ม สิบสาม เมษายนนี้